มีการตรวจเยี่ยมชุดรักษาความปลอดภัยเพื่อให้กำลังใจกันนะคะ โดยรองอธิบดีกรมการปกครองค่ะและผู้อำนวยการสำนักงานอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะก็ได้เดินทางลงพื้นที่ภาคใต้นะคะไปตรวจเยี่ยมชุดรักษาความปลอดภัยที่หมู่บ้านที่ปัตตานีนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ชาวไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิมนั้นอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะโดยเน้นย้ำด้วยนะคะว่าให้เจ้าหน้าที่นั้นช่วยกันปกป้องประชาชนจากยาเสพติดและความไม่สงบค่ะ
โดยคุณอภิชาติเทียวพานิชรองอธิบดีกรมการปกครองพร้อมด้วยนายจรัญขยันผู้อำนวยการสำนักงานอาสาสมัครรักษาดินแดนเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านแป้นหมู่หกตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีตรวจเยี่ยมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านพร้อมรับฟังผลการปฏิบัติงานดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตำบลแป้นถือเป็นชุมชนเข้มแข็งนะคะที่มีชาวไทยพุทธและมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนื่องจากชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเพิ่มศักยภาพในการทำงานอย่างเข้มข้นโดยมีหน่วยงานรัฐโดยเฉพาะฝ่ายปกครองเป็นหน่วยงานหลักที่เข้ามาดูแลและสนับสนุนภารกิจทางด้านยุทธศาสตร์ปกป้องตนเองและงานมวลชนสัมพันธ์ค่ะ
และชาวบ้านก็ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการกลุ่มแม่บ้านและการปฏิบัติงานของชุดรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะเพื่อแสดงศักยภาพด้านอาวุธทั้งเชิงรบและก็เชิงรุกค่ะหากต้องเผชิญกับเหตุการณ์จริงก็สามารถทำได้อย่างทันท่วงทีเลยทีเดียวและผู้อำนวยการสำนักงานอาสาสมัครรักษาดินแดนก็ยังมีการเน้นย้ำด้วยนะคะให้ชุดรักษาความปลอดภัยและประชาชนในพื้นที่ช่วยกันปกป้องและก็ป้องกันภัยจากปัญหายาเสพติดและความไม่สงบโดยให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้พื้นที่เกิดความสงบสุขและก็ปลอดจากยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ